ดังนั้นข้อมูลที่จะถูกนำเสนอต่อไปจากนี้ จะเป็นข้อมูลที่อิงมาจากบทความของ นาซา ที่ชื่อ Earth-Size Habitable Zone Planet Found Hidden Early NASA Kepler Data ที่เผยแพร่ไว้เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ทีมนักวิทยาศาสตร์จาก Transatlantic ได้ใช้ข้อมูลวิเคราะห์จากฐานข้อมูลของกล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ จนสืบค้นพบว่ามีดาวเคราะห์คล้ายโลกนอกระบบสุริยะที่กำลังโคจรอยู่ในเขตอาศัยได้รอบดาวฤกษ์ในระยะห่างที่พอเหมาะ และคาดว่าดาวเคราะห์หินดวงนี้น่าจะอบอุ่นพอที่น้ำจะสามารถคงรูปเป็นของเหลวอยู่ได้ ต้องบอกได้เลยว่าแม้กล้องเคปเลอร์จะสิ้นสุดภารกิจการค้นหาดวงดาวมานับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีข้อมูลที่หลงเหลืออยู่อีกมาก ที่ยังรอคอยให้นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิเคราะห์มัน ล่าสุดที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบก็คือ ดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ พวกเขาเรียกมันว่าเคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี ซึ่งก่อนหน้านั้นจากข้อมูลอัลกอริทึมคอมพิวเตอร์ได้ให้ข้อมูลที่ผิดพลาด และไม่ค้นพบการมีอยู่ของดาวเคราะห์ดวงนี้ แต่เมื่อนักวิจัยได้ทำการตรวจสอบข้อมูลซ้ำเป็นครั้งที่สอง พวกเขาก็ได้พบเข้ากับรูปแบบการเคลื่อนตัวอยู่ในวงโคจรของดาวเคราะห์เคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี ในท้ายที่สุด จากข้อมูลดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ถูกค้นพบโดยกล้องเคปเลอร์นั้น ต้องบอกได้เลยว่าดาวเคราะห์เคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี ดวงนี้ อยู่ห่างไกลจากโลกของเราพอสมควรในระยะห่าง สามร้อย ปีแสง หลังจากทำการวิเคราะห์ข้อมูลซ้ำๆอีกหลายครั้ง นักวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้มีขนาดที่ใกล้เคียงกับโลกมากๆ และแทบจะเป็นฝาแฝดของโลกเลยทีเดียว และคาดว่ามันน่าจะมีอุณหภูมิโดยเฉลี่ยที่ใกล้เคียงกับโลกมากอีกด้วย แล้วจากข้อมูลเร็วๆนี้ยังเผยอีกว่าเคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี นั้นมีขนาดความกว้างในรัศมีที่ราวๆ หนึ่งจุดศูนย์หก เท่าของโลก และมีมวลอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เท่าของมวลโลก นอกจากนี้ยังพบว่ามันได้รับปริมาณแสงของดาวฤกษ์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแสงดวงอาทิตย์ที่โลกได้รับอยู่ นี่ก็หมายความว่าอุณหภูมิโดยเฉลี่ยของดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ จึงน่าจะใกล้เคียงกับอุณหภูมิภายในชั้นบรรยากาศของโลกเรามาก แต่ก็ยังมีข้อแตกต่างจากโลกในระบบสุริยะอยู่ก็คือ เคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี นั้นโคจรอยู่โดยรอบดาวฤกษ์ประเภทดาวแคระแดง แม้ว่าในตอนนี้นักดาราศาสตร์จะยังไม่พบเจอสิ่งผิดปกติใดๆในระบบดาวดวงนี้ก็ตาม แต่ก็คาดว่าเปลวสุริยะหรือ Stellar Flare ที่พวยพุ่งออกมาจากดาวฤกษ์อาจมีส่วนสำคัญที่จะไปทำให้เกิดความท้าทายอย่างมากต่อการดำรงอยู่ของชีวิตบนดาวเคราะห์เคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี โทมัส ซบัสเอน ผู้บริหารด้านวิทยาศาสตร์ของนาซาณสำนักงานใหญ่ในกรุงวอชิงตันกล่าวว่า ดาวเคราะห์ดวงนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก สิ่งนี้ได้ช่วยเรามีความหวังยิ่งขึ้นไปอีก ว่าจะมีโลกใบที่สองอีกมากมายที่ซ่อนตัวอยู่ข้างนอกนั่น และยังคงรอคอยให้เราได้ไปค้นพบมัน ข้อมูลต่างๆที่รวบรวมมาได้ ทั้งจากภารกิจเคปเลอร์และ Transiting Exoplanet Survey Satellite หรือดาวเทียมเทสนี้ ยังคงสร้างเรื่องมหัศจรรย์แห่งการค้นพบในแวดวงดาราศาสตร์กันอย่างต่อเนื่อง และยิ่งนักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะพวกเขาจะได้รับประสบการณ์จากการสำรวจอวกาศนี้มากยิ่งขึ้น และปรับปรุงพัฒนาเทคนิคการดูดาวให้ล้ำสมัยเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นไปอีก นี่ก็หมายความว่ายิ่งวิทยาการของเราก้าวหน้าไปไกลเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเข้าใกล้กับข้อมูลต่างๆของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อมูลอะไรอีกมากที่เรายังไม่ทราบเกี่ยวกับเคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้าสี่ รวมไปถึงองค์ประกอบของชั้นบรรยากาศของดาวก็ด้วย ที่อาจส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิของดาวเคราะห์ดวงนี้ให้ร้อนยิ่งขึ้นหรือเย็นลงได้ อีกทั้งจากการคำนวณขนาดดาวเคราะห์นอกระบบที่อยู่ห่างไกลมากๆในปัจจุบันยังคงมีความคลาดเคลื่อนอยู่ ซึ่งเรื่องนี้นักดาราศาสตร์ก็คงจะต้องไปทำการบ้านกันต่อ โดยการศึกษาดาวเคราะห์หินดวงอื่นที่โคจรอยู่โดยรอบดาวฤกษ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวฤกษ์ประเภทดาวแคระแดง อย่างไรก็ตามสำหรับดาวเคราะห์เคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี นักดาราศาสตร์ก็ยังคงอยากจะทำความเข้าใจกับมันให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้ และเขาก็อยากทราบว่าสภาพอากาศของดาวจะเกื้อหนุนต่อการดำรงอยู่ของชีวิตอย่างที่เรารู้ไหม แต่อะไรก็ตามที่เรารู้ในตอนนี้ก็คือเคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี ได้ดึงดูดความสนใจให้แก่นักวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากในการมองหาโลกใหม่ที่มีคุณสมบัติของการอยู่อาศัยได้ในสิ่งมีชีวิต ก่อนหน้านี้ก็มีดาวเคราะห์นอกระบบที่น่าสนใจอยู่หลายดวงที่มีขนาดที่ใกล้เคียงกับโลก อย่างเช่นดาวเคราะห์ แทปปิส วัน เอฟ และ ทีการ์เดน ซี ส่วนดาวเคราะห์ที่มีอุณหภูมิใกล้เคียงกับโลกในตอนนี้เท่าที่เรารู้ก็คือ มีดาวเคราะห์ แทปปิส วัน ดี และดาวเคราะห์ ที โอ ไอ เจ็ดร้อย ดี แต่ก็ยังไม่พบเจอดาวเคราะห์นอกระบบดวงไหนที่มีทั้งรูปร่างขนาดและค่าของอุณหภูมิที่พอเหมาะแก่การอยู่อาศัยภายใน Habitable Zone ใดๆเลย ดังนั้นการค้นพบเคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี จึงทำให้นักดาราศาสตร์มีความหวังมากยิ่งขึ้นไปอีกว่ามันอาจสามารถเป็นโลกใบที่สองให้กับเราได้ เพราะมีทั้งขนาดและอาจรวมไปถึงอุณหภูมิที่พอเหมาะต่อการดำรงอยู่อาศัย แอนดรูว์ แวนเดอร์เบิร์ก นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสออสติน ซึ่งเป็นผู้เขียนบทความแรกที่เผยแพร่ลงสู่วารสารฟิสิกส์ดาราศาสตร์ Astrophysical Journal Letters อธิบายไว้ว่า ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาของการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบ การค้นพบดาวดวงนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะมันไม่เพียงแต่อาศัยอยู่ในเขตอาศัยอยู่ได้เท่านั้น แต่มันยังมีขนาดที่ใกล้เคียงกับโลกมากสุดๆ และอาจจะมีหลายๆสิ่งที่คล้ายกันกับโลกของเรา หากเราไม่ตรวจสอบการทำงานของอัลกอริทึมด้วยตัวเอง ป่านนี้เราคงจะพลาดข้อมูลอันเป็นสำคัญนี้ไปแล้ว จากผลการวิเคราะห์พบว่าวงโคจรของเคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี นั้นมีขนาดเล็กมาก และกำลังโคจรอยู่ใกล้กับดาวแคระแดง ทำให้หนึ่งปีบนดาวดวงนี้จึงเทียบเท่าได้เพียง สิบเก้าจุดห้า วันของโลก แม้ดาวเคราะห์ดวงนี้จะเป็นดาวเคราะห์หินที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก แต่เนื่องจากวงโคจรรอบดาวฤกษ์ของมันแคบมาก และคล้ายกับวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ของดาวศุกร์ หรือเปรียบได้กับวงโคจรในระยะทางเพียงครึ่งหนึ่งระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ โดยดาวแคระแดงถือเป็นประเภทของดาวฤกษ์ที่พบได้มากที่สุดในกาแล็กซี นี่ก็หมายความว่ายังมีดาวเคราะห์ที่คล้ายกันแบบนี้อยู่อีกมากมาย เกินกว่าที่นักดาราศาสตร์ได้เคยประเมินเอาไว้ก่อนหน้าเสียอีก ตามหาสัญญาณผิดปกติ ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ในโครงการเคปเลอร์ได้เคยพัฒนาอัลกอริทึมที่เรียกว่า RoboWeather มาช่วยในการจัดเรียงข้อมูลที่มีอยู่เป็นจำนวนมากจากยานอวกาศเคปเลอร์ ซึ่งบริหารโดยศูนย์วิจัยเอมส์ในซิลิคอนวัลเลย์ แคลิฟอร์เนีย การค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบของเคปเลอร์นั้นจะอาศัยวิธีการเคลื่อนผ่านของดาวเคราะห์หน้าดาวฤกษ์ หากมีวัตถุอวกาศใดๆที่มีขนาดใหญ่พอเคลื่อนผ่านหน้าดาวฤกษ์ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือดาวแคระแดง นักวิทยาศาสตร์ก็จะตรวจพบถึงค่าแสงสว่างที่เปลี่ยนแปลงไป ค่าแสงที่ลดลงเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่นๆที่ไม่ใช่ดาวเคราะห์ ซึ่งเป็นไปได้ตั้งแต่วัตถุอวกาศบางสิ่งที่เคลื่อนผ่านหน้า เช่นอาจจะเป็นกลุ่มดาวเคราะห์น้อย หรือวัตถุอื่นๆที่ไม่ใช่ดาวเคราะห์ สิ่งนี้จะทำให้นักดาราศาสตร์เกิดความสับสนต่อการระบุตัวตนของดาวเคราะห์นอกระบบได้ โดยงานของอัลกอริทึม RoboWeather นั้นก็คือการแยกแยะความแตกต่างของค่าแสงที่ลดลงร้อยละสิบสอง ที่เกิดขึ้นจากการที่ดาวเคราะห์เคลื่อนผ่านหน้าจริงๆ เอกลักษณ์อันโดดเด่นในรูปแบบการเคลื่อนตัวนี้จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษโดยอัลกอริทึมนี้ ส่วนระบบดวงดาวอื่นๆที่มีค่าแสงน้อยกว่านั้นจะถูกปิดประกาศเอาไว้ว่า false positives ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการทดสอบค่าที่ผิดพลาดจากผลลัพธ์ที่เป็นบวก แต่ถึงอย่างนั้นด้วยสัญญาณที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก นักดาราศาสตร์ก็รู้ดีว่าอัลกอริทึมนี้ไม่ได้ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ และยังมีข้อผิดพลาดอยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องทำการตรวจสอบข้อมูลซ้ำๆอีกรอบ เพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดแก่ทีมงาน Kepler False Positive Working Group หรือ เอฟ พี ดับเบิลยู จี โดยทีมงาน เอฟ พี ดับเบิลยู จี จะทำการตรวจสอบการทำงานของอัลกอริทึม Robovator ย้ำอีกครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าสัญญาณ False Positive ทั้งหมดที่ได้รับนั้นไม่ได้มีข้อผิดพลาดใดๆ เช่นอาจเป็นเพียงฝุ่นอวกาศที่ไม่ใช่ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจริงๆ แต่เมื่อทีมงานได้ตรวจสอบฐานข้อมูลของระบบดาวดวงนี้อีกครั้งก็พบว่า เคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี นั้นถูกจำแนกผิดที่ แม้ส่วนใหญ่นักดาราศาสตร์จะทำงานอยู่ร่วมกับโปรแกรมวิเคราะห์แบบอัตโนมัติ แต่ในกรณีของการค้นพบดาวเคราะห์ เคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี นี้ก็ช่วยยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าการตรวจสอบข้อมูลเป็นครั้งที่สองด้วยมือตัวเองนั้นมีค่าเพียงไร ตลอดระยะเวลาปฏิบัติการเกือบ หก ปีของยานอวกาศเคปเลอร์ในช่วงระหว่างปีคศสองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบสาม รวมไปถึงในภารกิจ Second Light หรือ เค ทู ที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และสิ้นสุดภารกิจในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด ก็ยังคงมีข้อมูลที่หลงเหลืออยู่อีกเป็นจำนวนมากที่ยังรอคอยให้นักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจสอบมัน แน่นอนว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของตัวอย่างการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเท่านั้น และในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอื่นอีกตามมาอย่างแน่นอน ความเป็นไปได้ของดาวเคราะห์ดวงที่สาม เคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี ไม่ได้เป็นเพียงแค่ดาวเคราะห์ที่มีลักษณะที่คล้ายกับโลกมากที่สุดในแง่ของขนาดและพลังงานที่ได้รับมาจากดาวฤกษ์ของมัน แต่มันยังอาจให้ความเป็นไปได้สำหรับการเป็นบ้านหลังใหม่ให้กับโลกของเราอีกด้วย เนื่องจากวงโคจรของมันค่อนข้างเสถียรและสามารถอยู่รอดได้เป็นเวลานานยิ่งกว่าดาวเคราะห์โลกของเราเสียอีก อันดับแรกเลยก็คือ ดาวฤกษ์แม่ของมันคือดาวแคระแดง ซึ่งเป็นประเภทของดาวที่มีอายุยืนมากที่สุดในจักรวาล ว่ากันว่าดาวแคระแดงสามารถอยู่ได้นานกว่าอายุขัยของจักรวาล หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปี ในขณะที่ดวงอาทิตย์นั้นจะมีอายุต่อไปได้อีกเพียง ห้าพัน ล้านปีเท่านั้น หลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆขยายตัวเอง จนมีขนาดใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ และคาดว่าอีกเพียง ห้าร้อย ล้านปีต่อไปจากนี้ โลกของเราก็น่าจะร้อนเกินไป จนไม่อาจมีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่ได้ ช่วงวงโคจรที่สมบูรณ์นั้นมักจะเกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการสั่นพ้องของวงโคจร แต่ในระบบดาวเคปเลอร์หนึ่งหกสี่เก้านั้นมีอัตราส่วนค่าสัมพันธ์อยู่ที่ สี่ต่อเก้า ซึ่งค่อนข้างไม่เหมือนกับระบบดาวเคราะห์ใดๆที่เคยค้นพบก่อนหน้า โดยปกติการสั่นพ้องของวงโคจรจะอยู่ที่อัตราส่วนประมาณ สองต่อหนึ่ง หรือไม่ก็ สองต่อสาม แม้ปัจจุบันข้อมูลนี้จะยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่อัตราส่วนดังกล่าวเป็นค่าที่พบหาได้ยากมาก ซึ่งอาจบ่งบอกได้ถึงการมีอยู่ของดาวเคราะห์ชั้นกลาง อีกทั้งด้วยการโคจรแบบ Synchronicity ของทั้งดาวเคราะห์ชั้นในและดาวเคราะห์ชั้นนอก จะสามารถทำให้เกิดการสั่นพ้องในวงโคจรของดาวเคราะห์ได้ครั้งละ สามถึงสอง คู่ ซึ่งจากหลักฐานบ่งชี้ที่ปรากฏก็ดูเหมือนว่าน่าจะยังมีดาวเคราะห์ดวงที่สามที่โคจรอยู่โดยรอบดาวฤกษ์ดวงนี้นั่นเอง แต่ปัจจุบันเรายังไม่ค้นพบ อย่างไรก็ตามที่เรายังไม่เห็น ก็อาจเป็นเพราะดาวเคราะห์ดวงนั้นน่าจะมีขนาดที่เล็กมาก หรือไม่ก็วงโคจรของมันคงจะอยู่ในระนาบที่เอียงมากเสียจน ยากแก่การส่องหาด้วยวิธีการสังเกตดาวเคราะห์เคลื่อนผ่านหน้าของเคปเลอร์ แต่ถึงอย่างนั้นในปัจจุบันนักดาราศาสตร์ก็ยืนยันได้แล้วว่าระบบดาวดวงนี้มีดาวเคราะห์โคจรอยู่โดยรอบสองดวงอย่างต่ำแน่นอน โดยดวงแรกมีชื่อว่า เคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า บี มันถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด และเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลกมากที่สุด โดยมีความกว้างในรัศมีอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเจ็ด เท่าของโลก และมีมวลเท่ากับ หนึ่งจุดสาม เท่าของมวลโลก แต่เนื่องจากมันอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์แม่ของมันมาก หรือที่ระยะห่างประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านกิโลเมตร จึงทำให้ดาวเคราะห์ดวงนี้เคลื่อนที่เร็วมาก และใช้เวลาในการโคจรรอบดาวฤกษ์เท่ากับ แปดจุดเจ็ด วันบนโลกเท่านั้น และเร็วๆนี้จากการตรวจสอบข้อมูลที่ผิดพลาดของอัลกอริทึมคอมพิวเตอร์ ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบดาวเคราะห์เพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งดวง และเป็นดาวเคราะห์ที่มีความน่าสนใจมากที่สุด มันมีขนาดความกว้างในรัศมีอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก เท่าของรัศมีโลก และมีมวลอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เท่าของโลก โคจรอยู่ในระยะห่างจากดาวฤกษ์แม่ของมัน เก้าจุดเจ็ด ล้านกิโลเมตร ส่วนดาวเคราะห์ดวงที่สามนั้น ปัจจุบันนักดาราศาสตร์ก็พยายามตรวจสอบหามันอยู่ โดยใช้หลักการคำนวณในวงโคจรต่างๆ เพื่อมาทำนายถึงการปรากฏตัวของมัน แวนเดอร์เบิร์กอธิบายส่งท้ายเอาไว้ประมาณว่า ยิ่งเราได้รับข้อมูลมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เรามองเห็นถึงความเป็นไปได้ของดาวเคราะห์ที่คล้ายกันกับโลกในโซนอาศัยอยู่ และคาดว่าในไม่ช้ามันก็จะกลายเป็นเรื่องปกติที่สามารถพบเห็นโดยทั่วไป รอบดาวฤกษ์ที่มีอยู่เป็นจำนวนนับแสนล้านดวงในทางช้างเผือก เราสามารถพบเจอดาวแคระแดงได้มากที่สุดรอบกาแล็กซีของเรา ดาวฤกษ์เหล่านี้มีขนาดที่เล็กมาก และมีความเป็นไปได้ที่จะมีดาวเคราะห์หินโคจรอยู่ในเขตอาศัยได้รอบมัน และอยู่ในระยะห่างที่พอเหมาะแก่การได้รับพลังงานจากแสงดาว คล้ายกับในกรณีของดาวเคราะห์โลกในวงโคจรของดวงอาทิตย์ หรือจะกล่าวให้เข้าใจสั้นๆก็คือ ดาวเคราะห์หินนอกระบบสุริยะรอบดาวแคระแดง พวกมันอาจจะดูไม่ต่างอะไรกับโลกของเราเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้นำเสนอมาในครั้งนี้ แน่นอนว่าเมื่อมาถึงจุดนี้คุณผู้ชมก็ได้ทราบกันดีแล้วว่า เคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้า ซี นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร และมีความสำคัญอย่างไรต่อการสำรวจในทางดาราศาสตร์ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ หากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อคิดเห็นที่อยากจะเสนอแนะยังไงแล้วก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้เลย ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างของวิดีโอนี้ ถ้าชอบเรื่องราวการบรรยายแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ